ทุกคนค่ะวันนี้อูจะพามาชมที่ดินสวยๆไม่ว่าจะเป็นการผ่อนแบบฟรีดอกเบี้ยนะคะ แปลงเล็กๆ ราคาถูกๆ เข้าออกสะดวกสบายนะคะ มีน้ำประปาหมู่บ้านผ่านเรียบร้อย มีไฟฟ้าใช้เรียบร้อยด้วย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้อูจะพามาชมที่ดินสวยๆที่ดินงามๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนแบบฟรีดอกเบี้ยนะคะ แปลงเล็กๆ ราคาถูกๆ เข้าออกสะดวกสบายนะคะ มีน้ำประปาหมู่บ้านผ่านเรียบร้อย มีไฟฟ้าใช้เรียบร้อยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบนะ ตรงนี้ออปชันพิเศษตอนนี้นะคะเจ้าของให้ผ่อนได้นานสูงสุด หนึ่ง ปี แล้วก็ฟรีดอกเบี้ยด้วย แปลงเล็กๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมทุกอย่างด้วยนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ทุกคนค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเจอที่ดินถูกๆแล้วอย่าเลื่อนผ่านนะคะ อย่าเมินอย่าเฉยต้องรีบเท่านั้นถึงจะได้มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่ดินแปลงตรงนี้กันนะคะ ตอนนี้ที่สำคัญคือเหลือเพียงสามแปลงสุดท้ายแล้ว หมดแล้วหมดเลยจ้าทุกคนจ๋าที่ดินทั้งหมดตอนนี้นะคะเหลืออยู่สามแปลงเนี่ยเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาสองแปลงนะคะ แล้วก็เนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตารางวาอีกหนึ่งแปลงนะคะ รวมก็คือจะเหลืออยู่สามแปลง ราคาจะไม่เท่ากันนะ แปลงที่เจ็ดแปลงที่แปดนะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทต่อหนึ่งแปลงนะคะ ส่วนแปลงนะคะ สุดท้ายแปลงที่สิบที่เหลืออยู่หนึ่งแปลงนะคะ เนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตารางวานะคะ ราคา ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลโคกกรวด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ ที่ดินสวยๆราคาถูกๆนานๆจะหลุดเข้ามาสักแปลงสองแปลงนะคะ และสิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือเป็นที่ดินที่อยู่ใกล้กับทางขึ้นเขาใหญ่ด้วย แล้วก็ตรงนี้อากาศดีต้นไม้เยอะบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ซื้อที่ดินทั้งทีนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่ามีความร่มเงาไหมดูจะร้อนไปไหมจะแรงไปไหมไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบๆเลยนะ รีบๆมาดูมาจับมาจองเลย และสิ่งสำคัญคือจะมีเพื่อนบ้านล้อมซ้ายขวาหน้าหลัง ใกล้ตลาดนะคะ ตลาดนี่คือจะไปตลาดไหนก็ได้มีทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็เข้าออกได้หลายๆเส้นทางด้วยนะคะ แต่ว่าตอนที่จะเข้าที่ดินคือตอนนี้เข้าทางเดียวคือทางนี้เลยนะคะ ทุกคนรีบๆมาดูถนนหนทางนะคะ ด้านหน้าเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยค่ะสวยๆแบบนี้ ราคาถูกๆผ่อนได้หายากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบนะ ถ้าช้าเนี่ยคงจะอดแล้วก็หมดแน่นอนนะคะ ตอนนี้มีลูกค้าสนใจอยู่จำนวนมากเลย โดยเฉพาะแปลงที่เจ็ดและแปดเนี่ยคิดว่าภายในวันนี้น่าจะต้องปิดกันขายด้วยนะคะ ดังนั้นใครที่พบเห็นแล้วรีบสอบถามเข้ามาเลย กลัวว่าจะไม่ได้มาเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ทุกคนค่ะนี่ถนนใหญ่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวผมจะแพลนให้ดูเห็นไหม
นี่
ตรงนี้นะคะจะเป็นถนนลาดยาง ห่างจากถนนลาดยางนะคะ เข้าไปในที่หน้าที่ดินนะคะ หน้าโครงการเนี่ยห่างกันเพียงแค่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรเองนี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนชมตั้งแต่ถนนลาดยางด้านหน้าเข้ามาถึงด้านท้ายที่เลย รวมถึงจะพาชมภายในแปลงแบบละเอียดยิบเลย ทุกคนพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมตามมาเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินทั้งสามแปลงที่ราคางามๆที่เหลืออยู่ตอนนี้นะ โอให้ชมจากถนนใหญ่ถนนลาดยางตรงนี้เลย จุดสังเกตเวลาที่จะมาถึงก่อนทางเข้านะคะ จะมีฝั่งตรงข้ามเนาะจะมีซอยนะคะ ซอยดีเดลนะคะ อ่านี่เลยจะมีแท้งน้ำอยู่เห็นไหมจริงๆแล้วตรงนี้เข้าออกได้หลายเส้นทางนะจะมาจากทางไหนก็ได้ แล้วก็หน้าปากทางนะคะ จะมีป้าย ขายด่วนนะคะ ที่ดินแบ่งขายในซอยนี้นะคะ ซึ่งก็เข้าไปเลยตรงตามเลียบคลองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ จะมีทั้งหมดสองป้ายนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่างได้มีการขยายน้ำประปาหมู่บ้านเข้าไปแล้วนะคะนี่ตรงไปตรงนี้ก็จะมีตลาดมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มี ซี เจ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ทางเข้านะคะ บรรยากาศดีดีนะคะ ทุกคนระหว่างทางที่เราขับรถมาเรื่อยๆเนาะเราก็จะมองเห็นวิวเขานี่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ห่างจากถนนลาดยางตรงนี้นะคะ เข้าไปในซอยประมาณนะคะ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรนี่เลยค่ะ ที่ดินสามแปลงนี้นะคะ เป็นสามแปลงที่ถือว่ารูปแปลงสวยมากนะคะ ทุกคน ด้านขวามือเวลาที่เราขับรถมาจะได้ไม่งงไม่หลงกันเนาะ จะเป็นเลียบคลองแบบนี้นะคะ ถนนก็จะเป็นถนนตามธรรมชาตินะคะ ตามถนนเลียบคลองของหลวงแบบนี้เลยนะคะ ไปเรื่อยๆเลยทุกคน ที่ดินทั้งสามแปลงตอนนี้ผ่อนได้นานสูงสุด สิบสอง เดือนนะคะ หรือว่า สิบสอง งวด หนึ่ง ปีนะคะ ผ่อนกันยาวๆนานๆจุกๆ หนึ่ง ปีนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเร่งรีบ สิ่งสำคัญคือเจ้าของนั้นขายในราคาที่ถูกเวอร์มากๆเลย ถูกขนาดไหนทุกคนตามไปดูเรื่อยๆนะคะ ระหว่างทางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คือโอเดินเข้ามานะ อ่า ตอนนี้หมาเริ่มเห่าคนสวยอีกแล้วอะกุ้มใจจังเลยไปไหนก็หมาเห่านะคะ ที่นี่นะคะเป็นพื้นที่ธรรมชาตินะคะ เวลาที่เราจะเข้าที่ของเรา นี่ นี่เลย ด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นต้นไผ่ นะคะ ข้อดีคือเราได้เก็บหน่อไม้ช่วงหน้าน้ำหน้าฝนได้เรื่อยๆนะบรรยากาศร่มรื่นมากเลย นี่แค่ถนนทางเข้านะทุกคนยังไม่ถึงที่ดินข้างในที่ดินเนี่ยบรรยากาศดีกว่านี้ร่มรื่นกว่านี้เงียบสงบกว่านี้นะคะ ที่ดินทั้งสามแปลงตรงนี้อยู่ในเขตนะคะตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ นี่โอ้ให้ดูนี่ก่อน ที่ดินฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะคะ ซึ่งอนาคตเนี่ยไม่ใช่อนาคตเราปัจจุบันก่อนแล้วกันเนาะเป็นที่ดินที่ป่า แต่ว่าถ้าดูจากผังเนี่ยคือเหมือนเป็นที่ป่าสงวน เป็นที่ที่เหมือนแบบเป็นสาธารณะนะคะ เมื่อสมัยก่อนคือจะเป็นที่เขาเรียกทุ่งเลี้ยงควายนะคะนี่ ตรงนี้เป็นทางที่โอเดินเข้ามานะคะ มาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็จะวิ่งเลียบคลองมานะคะ อันนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม ก็แถวนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นสวน ผลไม้นะคะสวนผลไม้ ที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วางเงินดาววันนี้ ห้าหมื่น บาท พร้อมเข้าทำประโยชน์ได้เลยผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ ขั้นต่ำ ยอดคงเหลือไปปิดงวดสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะมีอีกแปลงหนึ่งเนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตารางวานะคะ ราคายกแปลง ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ซึ่งก็วางเงินดาวนะคะ หนึ่งแสน บาท เพราะว่าแปลงใหญ่กว่าราคาแพงกว่าเนาะ ผ่อนนะคะ เดือนละ แปดพัน บาท พร้อมเข้าทำประโยชน์ได้ทันทีเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเดินเข้ามาประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะคะ จะถึงหน้าแปลงเลย น้ำประปาหมู่บ้านนะคะ อยู่หน้าแปลงรอเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนไฟฟ้ารอขยายเขตไฟชั่วคราวเข้ามานะคะ ซึ่งก็เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์กับไฟฟ้าได้เช่นกันนะคะ โอเค ทุกคนป่ะเดี๋ยวจะไปนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ด้านหน้าของที่ดินทั้งสามแปลงแบบละเอียดยิบเลยนะคะ ไปกัน ทุกคนค่ะ ระหว่างที่เราเดินมาเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ออกมายืนอยู่ด้านหน้านะคะ เข้าโครงการเรียบร้อยแล้วนะ ขอย้ำนะ ตอนนี้เราเหลือแค่สามแปลงสุดท้าย หมดแล้วหมดเลยนะคะ นี่เดินมาเรื่อยๆนะคะ นี่คือซ้ายมือที่เวลาเราขับรถมาจะเป็นทุ่งนาของเพื่อนบ้าน แล้วก็จะมีเพื่อนบ้าน จริงๆแล้วหน้าบ้านนี้ก็คือจะเป็นถนนลาดยาง แต่เหมือนโค้งเข้ามาอยู่ในที่ของเรานี่อยู่ตรงนี้นะคะ ทั้งหมด บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย มีต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้คือเลียบคลองค่ะทุกคนนี่ อ่า อยู่หน้าโครงการแล้วนะ เรียกว่าโครงการดูยิ่งใหญ่มากเลยนะ แต่ราคานี้ไม่ได้ยิ่งใหญ่เลยนะคะ ร้อยตารางวา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เหลือสองแปลงนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางวานะคะเหลืออีกหนึ่งแปลงนะคะ มีเพียงสามแปลงเท่านั้นนะคะแปลงที่เจ็ด แปดนะคะแล้วก็แปลงที่สิบนี่หน้าโครงการจะมีป้ายติดอยู่นะคะผ่อนได้นานหนึ่งปีหรือสิบสองเดือนนะคะทุกคนเหลือแปลงที่เจ็ดแล้วก็แปดแล้วก็สิบนะคะนี่เลยค่ะอันนี้คือแปลงหน้ามีเจ้าของหมดแล้วนะคะเริ่มพัฒนา มีติดฟงติดไฟนะคะนี่ต้นไม้ใหญ่ๆตามธรรมชาตินะคะที่อยู่หน้าแปลงในแปลงของเราทั้งหมดเลยนะคะ น้ำประปาหมู่บ้านนะคะมาจ่อรอแล้วนะขอแค่มีคนเข้ามาอยู่ก็ติดมิเตอร์ใช้งานได้เลยจ้ะนี่ตรงนี้คือจะเป็นถนนสาธารณประโยชน์กว้างถึงหกเมตรนะคะทุกคนนี่ หลักเขตแนวเขตชัดเจนมากๆเลยที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะทั้งหมดทั้งโครงการมีอยู่สิบแปลงแต่ว่ามีเจ้าของหมดแล้วโอนหมดแล้วนะคะ นี่ หน้าหนาวนี้อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ นี่คือด้านขวามือนะคะเวลาที่เราขับรถเข้าโครงการซึ่งก็จะเป็นต้นไม้เยอะๆเป็นป่าเป็นที่ดินของชาวบ้านนะคะนี่ ส่วนที่ดินของเราตรงนี้นะคะมีทั้งหมด ทั้งสิบแปลงเนี่ยเหลือแค่สามแปลงนะคะ คือตอนนี้ออปชันดีที่สุดเลยนี่คือแปลงที่หนึ่งและแปลงที่สองนะคะด้านหน้าก็คือเริ่ม นะคะสร้างสิ่งปลูกสร้างมีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะคะกลางคืนก็จะได้มีความสว่างนะคะแต่ว่าด้วยตรงนี้ต้นไม้มันเยอะมากๆเลยกลางคืนไม่รู้ว่าจะได้รับแสงไฟมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าแสงมันจะไม่ถึงนะคะถนนสาธารณะตรงนี้มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยกว่าเมตรนะคะความกว้างถนนขับรถสวนกันได้นะทุกคนกว้างหกเมตรระหว่างทางเข้านะคะหน้าแปลงในแปลงของเราเนี่ยซึ่งมันจะเป็นบรรยากาศร่มรื่นต้นไม้ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะซื้อที่ดินทั้งทีนะคะเราได้อยู่แบบนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆสิ่งสำคัญคือออปชั่นพิเศษราคาพิเศษตอนนี้หนึ่งร้อยตารางวา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะแล้วก็ผ่อนได้นานนะคะสูงสุดหนึ่งปีหรือสิบสองเดือนนะคะซึ่งผ่อนเพียงเดือนละนะคะแปลงที่เจ็ดกับแปดก็คือเดือนละ ห้าพัน บาท ดาว ห้าหมื่น พร้อมเข้าทำประโยชน์ได้เลยส่วนแปลงที่สิบเนี่ยคือซึ่งก็จะเป็นแปลงที่ใหญ่กว่านิดหนึ่งนะคะในราคา เหมายกแปลงก็จะเป็นเงินนะคะ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตารางวานะคะดาว หนึ่งแสน บาทผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทก็พร้อมเข้าทำประโยชน์ได้ทันทีเช่นกันนะคะที่ดินทุกแปลงอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้โอเดินเข้ามาถึงประมาณแปลงที่ห้าแล้วนะนี่ ท่อสีฟ้าๆคือรอน้ำประปาแล้วค่ะทุกคน น้ำประปาหมู่บ้านนะไม่ใช่ประปานครหลวงนะคะ นี่ บรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนรู้สึกไหมว่าคือแบบมันเงียบสงบมันร่มรื่นนะคะและตอนนี้ที่เข้ามานะ อารมณ์ดีมากกว่านั้นก็คือว่า มีเพื่อนบ้านนะคะกำลังก่อสร้างบ้านอยู่ข้างๆกัน ก็เริ่มนะคะเปิดเพลงให้เราแบบว่ารู้สึกว่าเออบันเทิงไปอีกแบบหนึ่งในการเดินรีวิวนะคะโอเชื่อว่าลูกค้าที่ได้เข้ามาอยู่ก็บันเทิงเหมือนโอเหมือนกันนะ บันเทิงเหมือนโอเหมือนกันนะคะนี่คือทางเข้าออกที่โอเดินเข้ามานะคะจริงๆแล้วโอขับรถเข้ามาค่ะแล้วก็เดินตัวเดินดูโครงการไปเรื่อยๆนะคะสุดท้ายท้ายสุดก็คือเดินไปแล้วก็เดินมาเดินกลับนะคะนี่ ตอนนี้นะคะโอเดินเข้ามาอยู่นี่แล้วแปลงที่เรายังเหลืออยู่ตรงนี้นะคะแปลงที่เจ็ด แปลงที่เจ็ดนะคะจะเป็นแปลงที่มีต้นไม้ติดอยู่ อันนี้คือจากตรงนี้ด้านหน้านะคะตรงไปท้ายแปลงเลย นะคะนี่อยู่นู่นนะคะ มีเสาหลักอยู่ นะคะหมุดอยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะคะ นี่ อ่าหมุดอยู่นี่นะคะโฉนดคุดแดงนะทุกคน แปลงที่เจ็ดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มาถึงเสานี้จากตรงนี้ไปก็คือจะเป็นแปลงที่แปด นี่เลย แปลงที่เจ็ดมีต้นไม้อยู่มีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้นนะคะแล้วก็บวกกับต้นไม้ของเพื่อนบ้านก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออร่มรื่นมากๆเลยนะนี่คือแปลงที่เจ็ดดูสิ บรรยากาศดีๆนะคะทุกคน อ่าต่อมาก็คือจะเป็นแปลงที่แปดจากตรงนี้ไปนะคะแปลงที่แปดก็จะมีต้นไม้หนึ่งสองนะคะ มีสามต้นอุ้ยต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดูสิ อ่า นี่เลยค่ะ แปลงที่แปดอยู่ตรงนี้ ท่ออยู่ตรงนี้พอดีเลยเสาคอนกรีตน่าจะ หายนะคะ หายไปไหนไม่รู้ นี่หลักหมุดอยู่นี่นะคะโฉนดคุดแดงนะคะทุกแปลงอยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน อ่า นี่เลย เจ็ดแปดติดกันนะคะหนึ่งร้อยตารางวาไม่พอก็จองสองแปลงเลยก็จะได้สองร้อยตารางวารูปแปลงก็จะสวยไปเลยนะคะทุกคนนี่ อันนี้คือแปลงที่เก้ามีลูกค้าแล้วนะคะแล้วก็เหลือแปลงที่สิบก็คืออยู่ตรงนี้ค่ะ แปลงที่สิบนะคะแปลงที่สิบใครที่จะมาดูก็จะมีป้ายนะคะปักอยู่นะคะทุลักทุเลอยู่ก็จะมี ท่อนไม้นะคะก็คือต้นไม้ที่ตัดออกนะคะอาจจะเป็นแบบว่าต้นไม้ที่ล้มแล้วก็มีการกีดขวางระหว่างสองแปลงก็ตัดออกมาทำเป็น อะไรไม่รู้นะคะเจ้าของก็วางไว้นี่คือแปลงที่ สิบนะคะแปลงนี้ก็คือถือว่าถมแล้วสูงกว่าเพื่อนนะคะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ เยอะมากๆเลยนะคะลักษณะรูปแปลงตรงนี้คืออ่าความลึกจากตรงนี้นะคะไปสามสิบห้าเมตรเท่ากันหมดเลยส่วนหนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยจะเป็นแปลงที่หน้ากว้างติดถนนประมาณสิบเอ็ดเมตรนะคะ นี่ นี่เลยค่ะแปลงนี้เป็นแปลงที่บรรยากาศดีมากทุกคน เราจะมองเห็นวิวเขาชัดๆเลยนะอยู่ตรงนี้แต่ว่าด้วยเราเองอยู่เตี้ยกว่าต้นไม้เนาะอาจจะมองเห็นแต่ว่านี่คือวิวเขาเห็นไหม มีเพื่อนบ้านนะคะ จริงๆแล้วที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นที่ดินที่เราสามารถที่จะออกได้หลายเส้นทางนะคะแต่ว่าด้วยปัจจุบันนะคะไม่ค่อยมีคนวิ่งเข้าออกในซอยก็เลยอาจจะนะคะอาจจะวิ่งออกตอนนี้คือทางเดียวก่อนนะคะก็คือตามทางเลียบคลองที่โอพาทุกคนชมไปนะคะฝั่งนี้คือจะเป็นฝั่งที่ปัจจุบันเนี่ย ชาวบ้านจะมาเป็นทุ่งเลี้ยงควายนะคะซึ่งใครที่ซื้อแปลงนี้ก็มีความโชคดีตรงที่ว่าเราจะได้นะคะ วิวที่แบบว่าโล่งถ่ายเทอากาศได้สบาย มองเห็นวิวเขา แล้วก็จะเห็นนะคะวัวควายคือตามธรรมชาติ เราไม่ต้องเลี้ยงเองนะคะ เราก็สามารถที่จะชื่นชมได้นี่เลย แปลงที่สิบเป็นแปลงที่ สวยมากๆเนี่ยดูสิคะทุกคน มีบ่อน้ำด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดู นี่เลย ที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลโคกกรวดค่ะ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะคะ ด้านหน้าที่ดินของเราก็คือจะเป็นป่า ต้นไม้กันเกลานะคะ ซึ่งก็จะเป็นของเพื่อนบ้านเนาะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราหรอก แต่ว่าเราเนี่ยจะได้ความร่มเย็น ร่มรื่นนะคะ ได้เงาของต้นไม้ที่ทำให้ของเราเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยทุกคนดูสิ ในราคานะคะสำหรับแปลงนี้ก็คือจะเป็นเงินนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางวา เป็นเงิน ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้กัน บ่อน้ำนะคะ บันเทิงมากเลยนะ ระหว่างเดิน ได้ยินเสียงเพลงนะคะ ข้างๆที่เขามีการสร้างบ้านอยู่ น่าจะเป็นทีมช่างนะคะ นี่มีบ่อน้ำนะคะ เหมาะกับการทำสวนเกษตรนะคะ มากๆเลย ตรงนี้เราจะซื้อไว้นะคะ เพื่ออยู่อาศัยเองก็ได้ซื้อไว้เก็งกำไรก็เหมาะนะ เพราะว่าตอนนี้คือเหลือแค่สามแปลงสุดท้าย เจ้าของให้ผ่อนได้นานหนึ่งปีเลยนี่ค่ะ บ่อน้ำไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ก็พอต่อความต้องการนะคะ ที่เราจะใช้ประโยชน์ใช้น้ำภายในพื้นที่บริเวณของเราได้ดีมากๆเลย นี่คือที่ดินทั้งหมดนะคะ ทั้งโครงการตอนนี้ถือว่าโอมาอยู่ด้านท้ายสุดเลยนะคะ แปลงที่สิบนี่บรรยากาศรวมๆทั้งโครงการก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต้นไม้ก็จะเยอะๆนิดหนึ่งนะคะ ร่มรื่นมากๆนะทุกคนนี่น้ำนะคะกำลังเดินขยายเขตเข้ามาแล้ว เราติดมิเตอร์ก็ใช้งานได้เลย ส่วนไฟก็จะมีไฟชั่วคราวนะคะ ให้เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ที่ติดกับที่ดินของเรานะทุกคน นี่ข้างเคียงก็จะมีต้นไผ่นะคะ เราก็สามารถที่จะได้ร่มเงานะคะ เก็บผลผลิตได้บ้างนะคะ แต่ว่าโอพาทุกคนดูตรงนี้ก่อนนะ นี่เลย ด้านท้ายแปลงนะคะ ที่ดินทุกแปลงเนี่ย มีการทำร่องน้ำนะคะ ผ่านเข้ามา นี่สำหรับแปลงที่สิบเนี่ยจะมีสะพานข้ามนี่เลยค่ะ สะพานข้ามส่วนตัวนะคะ เพื่อจะไปรอบๆที่ดินของเราประมาณนี้ ดูสิทุกคนยืนอยู่ตรงนี้เราจะยิ่งมองเห็นวิวเขา เห็นต้นไม้ เห็นน้ำ เห็นที่ดิน ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ คือจะมีการขุดนะคะ ร่องน้ำ มีปลาเยอะมากเลยนะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ นี่เต็มไปหมดเลย ตอนนี้ต้นไผ่กำลังล้มเอ็นลงมาพอดีเลย ไม่เป็นไรค่ะ อ่า จะเป็นลำธารนะคะ ลำธารส่วนตัวน้ำที่ผ่านมาจากคลองนะคะ ผ่านตลอดที่ดินทุกแปลงเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมด้านท้ายแปลงของทุกๆแปลงนะคะ ร้อยตารางวาหน้ากว้าง ท้ายกว้างเท่ากันนะคะ สิบเอ็ด เมตร ความลึกประมาณ สามสิบห้า เมตร นี่ ทุกแปลง อันนี้คือเจ็ดกับแปดที่เหลือก็จะเป็นสภาพบรรยากาศที่เรามองมา อ่า จากด้านท้ายไปเนาะ ย้อนแสงนิดนึงนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร ชมไปนะคะ นี่เลยค่ะ แปลงที่สิบก็จะเป็นแปลงที่ถมดินไว้นะคะ สูงกว่าเพื่อนบ้านนะคะ นิดนึง นี่เลย สูงกว่าน่าจะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ เซนติเมตรได้ สูงกว่าเพื่อนบ้านประมาณนะคะ สิบ ห้าสิบ ห้าสิบหกสิบ เซนติเมตรนะคะ นี่ ส่วนแปลงอื่นก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ การพาชมก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินทั้งสามแปลงตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าไหนที่สนใจ หรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ